การจัดทำผลงานนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การพัฒนาให้ผู้เรียนมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงมีคุณธรรม ด้วย KHD โมเดล แค่ฮักดี โรงเรียนบ้านแค่ ได้เล็งเห็นถึงสถานการณ์ในปัจจุบันที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม สถาบันพระมหากษัตริย์เป็นเรื่องที่อ่อนไหวจนดูเหมือนเป็นเรื่องห่างไกลเยาวชน การจัดการเรียนการสอนจึงเป็นกลไกหนึ่งในการสร้างความตระหนักให้เกิดขึ้น ทำให้ผู้เรียนเห็นถึงความสำคัญของการมีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง จึงได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านที่หนึ่งด้านการมีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง มาจัดการเรียนการสอน เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติอย่างแท้จริง ทั้งในห้องเรียนและบูรณาการในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ตั้งแต่ชั้นอนุบาลสองจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม โดยครูผู้สอนได้คิดค้นรูปแบบนวัตกรรม กระบวนการจัดการเรียนรู้ ภายใต้การจัดการเรียนรู้ KHD แค่ฮักดีโมเดล กระบวนการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบ Active Learning ที่ผู้เรียนได้ลงมือกระทำปฏิบัติจริง และได้ใช้พัฒนากระบวนการคิด ภายใต้การลงมือปฏิบัติ โดยมีกิจกรรมที่หลากหลายในการพัฒนานักเรียนดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมโครงงานคุณธรรมชั้นอนุบาลสองจนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม สอง กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เช่น วันเฉลิมพระชนมพรรษา วันไหว้ครู วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา สาม โครงการการเป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาท ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ สี่ ชุมนุมยุวเกษตร ห้า กิจกรรมดนตรีพัฒนาใจ หก กิจกรรมต่อต้านยาเสพติด เจ็ด กิจกรรมพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย และ แปด กิจกรรมฉันรักความสะอาด จุดประสงค์และเป้าหมายของนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โรงเรียนบ้านแค่ ขอเสนอกระบวนการจัดการเรียนรู้ KHD แค่ฮักดีโมเดล ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนเป็นผู้มีคุณธรรม ภายใต้การจัดการเรียนการสอนในทุกระดับชั้น ซึ่งกระบวนการจัดการเรียนรู้ KHD มีลำดับขั้นตอนตามกระบวนการ พี ดี ซี เอ โดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายในการออกแบบนวัตกรรม ได้จัดทำกรอบแนวคิดในการพัฒนานวัตกรรม เป็นลำดับขั้นตอนดังต่อไปนี้ K Knowledge Management เค เอ็ม การจัดการความรู้หมายถึง การรวบรวมองค์ความรู้ที่มีอยู่ในองค์กร มาพัฒนาให้เป็นระบบ เพื่อให้ทุกคนในองค์กรสามารถเข้าถึงความรู้และพัฒนาตนเอง ให้เป็นผู้รู้ รวมทั้งปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ H Heart เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ผู้บริหารและคณะครูขับเคลื่อนนโยบายไปในทิศทางเดียวกัน ขับเคลื่อนด้วยใจและความสามารถ บริหารจัดการการดำเนินงานด้วยหลักธรรมาภิบาล มีความสุขในการทำงานของครูเพื่อเป้าหมาย ให้ได้ผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพประสิทธิผล การสร้างทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมืองให้กับผู้เรียน D Democracy รักประชาธิปไตย ผู้เรียนยอมรับและเอื้ออาทรต่อผู้อื่น อยู่ร่วมกันในสังคมระบอบประชาธิปไตยได้อย่างมีความสุข มีทัศนคติที่ดีต่อบ้านเมือง คิดดี ทำดี พูดดี มีความรู้คู่คุณธรรม มีความสามัคคี และมีวินัย จากการดำเนินกิจกรรม นักเรียนได้รับการจัดการเรียนรู้ที่มุ่งพัฒนาทักษะคุณภาพชีวิต ให้มีทัศนคติที่ดีที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง การพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนเป็นผู้มีคุณธรรมนั้น โรงเรียนมีการเผยแพร่ผลงานผ่านทางเว็บไซต์ YouTube Facebook และกลุ่มไลน์ผู้ปกครอง นอกจากนี้นวัตกรรมดังกล่าวยังส่งผลให้ทั้งครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านแข้ได้รับการยอมรับและได้รับรางวัลดังต่อไปนี้ หนึ่ง โรงเรียนบ้านแข้ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมระดับสามดาว สอง ได้รับเกียรติบัตรสถานศึกษาที่มีผลงานระดับดีเยี่ยมตามโครงการ เป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติระดับภาค สาม นางสาวแก่นนภาพันต้นครูโรงเรียนบ้านแข้ได้รับเกียรติบัตรตามโครงการเป็นพลเมืองดีตามรอยพระยุคลบาทด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ สี่ นางสาวกตินันท์เวียงจันทร์ผู้บริหารโรงเรียนได้รับรางวัลผู้วิจัยการพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีด้านการบริหารโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพทเขตตรวจราชการที่ สิบสี่ ห้า ครูผู้สอนได้รับรางวัลผู้วิจัยและพัฒนานวัตกรรมสร้างสรรค์คนดีด้านการสอนโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพทเขตตรวจราชการที่ สิบสี่ หก ครูผู้สอนผ่านการพิจารณาได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรมโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพทเขตตรวจราชการที่ สิบสี่ จากการน้อมนำเอาพระบรมราโชบายด้านการศึกษามาใช้ในการพัฒนาทำให้โรงเรียนได้รับการยอมรับจากชุมชน ผู้ปกครอง และผู้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ก่อให้เกิดกระบวนการปลูกฝังและสร้างวัฒนธรรมที่ดีงาม ให้ผู้เรียนเป็นคนดีมีคุณธรรม และเป็นผู้มีความรู้อันนำไปสู่การพัฒนาอย่างต่อเนื่องสืบไป